ที่กรุงบูเกอร์เนี่ยจริงๆเราเรา,เราตั้งมาถ้าผมอยู่ในอาชีพนี้ถือว่า38ปีแต่การที่เรานับจากการจดทะเบียนเป็นโบรกเกอร์นี่อีกบุคคลก็ปี33เทียบแล้วถือว่าปีนี้ครบ34ปีเราเติบโตมาทุกปีจากเบีย้ยเดือนหนึ่งไม่กี่แสนก็เป็นไม่กี่ล้านเดือนนึงก็เป็นไม่ไม่กี่สิบล้านต่อนนี้เดือนหนึ่ง3 0กว่าล้านปีนี้เราตั้งเป้าไว้5,000ล้าน มันก็ทำพลาจะได้ด้วยผมคิดว่าผมจากไปในโลกมีประกันภัยก็ยังไม่รู้จักจบว่ามันจะมีอีกกี่พันปียังต้องมีการประกันภัยเกิดขึ้นสิบปีหลังๆผมจะทําน้อยลงรุ่นลูกผมละ่ะลูกสาวผมลูกเขยผมเขามันจะมองถึงรุ่นหลานผมหลานสาวอายุสิบสี่ซึ่งพ่อก็าถามบอกว่าอยากจะทําอาชีพอะไรเขาก็สวนพ่อเขาบอกว่าก็เหมือนอาชีพป้าไงก็คือประกันภัย นี่เรามองเห็นแล้วว่า,วาอาชีพนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เราดีคนเดียวลูกเราดีด้วยล้านเราดีด้วยอาชีพในหน้าไม่ใช่ผลูกพันธุเฉพาะเราเรามีพนักงานอยู่ในสิงกุงโบร์เกียวปรางหกร้อยชีวิตรวมในเครือด้วยประมาณพันเรามีบริษัทันไทยที่เราไปอยู่เรียกว่าเจ้าเจ้านายผมเรามีลูกค้าสามสี่ล้านคนเรามีสมาชิกหกแสนกว่าคน นี่คือหน้าที่ของเราเราเป็นผู้ชี้ช่องบริษัทมีตัวสินค้าตัวไหนที่ต้องขายได้ลูกค้าควรจะซื้อกับบริษัทไหนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเราเป็นตงงนัวกลางต้องสิ่งที่เราทตํตรงนี้มามันเป็นการผูกพันระหว่งังเรากับลูกค้าเรากับบริษัทแน่นอนเราต้องการลูกค้าดีๆให้บริษัทเราต้องงาบริษัทที่ดีๆบริบรกรับลูกค้าเราพูดถึงพันธมิตรหรือบริษัทประกันภัยจริงๆแล้วเราก็เราก็ถือว่าเขาเป็นเจ้านายเรานะเขามีตัวสินค้าเราขายเขามีค่าของม่ชช่เรา หน้าที่เราเราต้องปกป้องเขาอะเราต้องทำไงให้เขามีกำไรนั่นเราก็ต้องเลือกลูกค้าดีๆให้เขาปัจจุบันนี้เรามีตึกที่เป็นของเราเองสร้างด้วยคอมมิชชั่นที่จากคู่ค้าจากพันธมิตรให้เรามาคุณเข้ามาสมัครแน่นอนก่อนที่คุณจะมาสมัครกับผมเนี่ยคุณก็ต้องฟังจากอัปไลน์คุณบอกว่า MG มาดียังไงมีการบอกกล่าวว่าคนนี้มีได้ได้เท่าไหร่คนนี้ตอนนี้ทำงานน้อยลงละ แต่รู้ไม่ว่าก่อนหน้านั้นนะเขากว่าจะมีวันนี้ซึ่งมีรายได้เป็นแสนเนี่ยนะเขาผ่านอะไรมาทุกๆครั้งนะเราเข้าใจคุณยังมือใหม่อยู่เราก็มีความผูกพันที่ต้องสอนคุณผมก็มจะบอกกับคนของผมพนักงานผมกะมาหกร้อยคน,นตัวเต็เออกมาคุณเข้ามาไม่รู้อะไรสอนเขาเรียนรู้จากจากจาก,จากคุณเขาต้องไปสอนต่ออย่าเอาคนที่คุณไปชักชวนเขาแล้วเขาไม่สมบัติ มาเป็นตัวบรรทอนท,ทำให้คุณท้อเราลเลิอกอาชีพนี้ไปมันเป็นสถิตินะเราก็หวังว่าสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆจนะอยู่เราตลอดไปเราภูมิใจนะเราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่มีคนอยู่กับเราเป็นสิบปีมีที่อื่นท่านชวนเขาเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปเข,กเขาไ,าไปเฉยๆเลยเขาถามว่าเพราะอะไรเพราะที่นี่อยู่กับย่างพี่น้องอบอุ่นเขาไม่อยากไป ถึงจะมีผลประโยชน์มากกว่าเข้าไม่ไปในฐานะที่ผมเป็นผู้บุกเปิดแค่ฟังแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสีกุ้งเราจะเป็นครอบครัวสีกุงที่ใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นและมั่นคงขึ้นสีกุงสามสี่ปีผูกพันมั่นคง